สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่คือดินที่ผมปรุงไว้นะครับ ผมก็เอามาตากแดดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ความชื้นมันก็เหมาะสมแล้วนะครับ ผมตากแดดไว้หนึ่งวันนะครับ ผมก็จะ กรอกใส่ถังแบบนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็คือรูระบายน้ำนะครับ ผมเจาะไว้นะครับ แล้วผมก็จะวาง นี่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปสักสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ไม่ถึงหนึ่งกำมือนะครับ นิดเดียวครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ นี่นะครับ เติมดินให้ให้ให้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเติมดินให้เต็มถังแล้วก็ ผมก็จะ นี่นะครับ เอายอดมันเทศญี่ปุ่น มาปักลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมแช่ไว้นะครับ นี่ครับ รากเขา ออกมาแล้วนะครับ มันเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ระยะเวลาปลูกประมาณสามเดือนนะครับ ผมก็จะปลูกประมาณสี่ถังนะครับ ถังพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปคว่ำนะครับ ดินเก่านะครับ ที่ที่ลงเรือจากการปลูกเมลอนเราไม่ใช้แล้วนะครับ นี่นะครับ ดินใหม่ที่เราปรุงขึ้นมานะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ดินเก่าจากมะเขือเทศนะครับ ที่เหลือจากการปลูกมะเขือเทศ ครับ ผมเติม ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะนี่นะครับ ใช้นิ้วกรีดเป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วผมก็จะนำ ยอดมันเทศญี่ปุ่นนะครับ วางเลยนะครับ นี่นะครับ วางรากเขาลงนะครับ ลงในร่องนะครับ แล้วก็ใช้ดินเขาเนี่ยครับ กลบลงไปเลยนะครับ เราไม่ได้ไม่ได้วางลึกนะครับ เราวางตื้นๆ เดี๋ยวรากเขาก็ชอนชัยเองนะครับผม นี่ครับ ร่องอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ วางไปเลยครับ เดี๋ยวรากเขาก็ลงไปหาอาหารเองนะครับ ปลูกมันเทศไม่ยากครับผม แต่เราจะปลูกแล้วก็ ให้ได้ผลผลิตเราก็ต้องดูแลเขานิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ก็เซาะร่องแล้วก็ลงเหมือนกันนะครับ ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ปลูกมันเทศญี่ปุ่น ก็ผมก็รดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้เขาฟื้นตัวนะครับ แค่นี้พอครับผม ผมก็จะวางระบบน้ำหยดให้เขานะครับ นี่นะครับ วางระบบน้ำหยด ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน สี่ถังนะครับผมนี่นะครับ มันเทศ ยอดมันเทศก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะปลูกแบบเนี้ยสี่ถังครับผมแล้วก็ เฝ้าดูแลแล้วก็ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับต้นมันเทศญี่ปุ่นที่เราลงเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนเช้าผมก็จะรดน้ำไป นี่นะครับไม่ต้องเยอะมากครับรอบเดียวพอครับ เรียบร้อยครับผม